นี่นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ซูโม่ มิดยังกะฮีโน่ซูโม่ มันไม่เหมือนรถบ้านเราเลยครับคันนี้เอาให้ผมให้คุณลองทายดูว่า รถคันนี้มันน่าจะผ่านตาคนที่อยู่โซนภาคกลางนะ แต่คนที่อยู่ทางนี้แหละไปซื้อมานะครับ น่าจะเพิ่งไปซื้อมาด้วยซ้ำนั่นนี่ยังใหม่ๆอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูว่าของแต่งมีอะไรบ้างจะดูแล้วสะอาดตาสวยมากครับคันนี้ นะครับ เป็น ฮีโน่ นะครับฮีโน่เครื่องEM 100นะครับ ต้องไล่เรียงก่อน เครื่อง EM 100ครับ สภาพเดิมๆดีๆเลย แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือออยเครื่องมันรั่ว หาซื้อยากมากครับ แพงด้วยครับเป็นหมื่น นะครับ เครื่อง EM 100ครับ มีอินเตอร์ด้วยนะครับ เอ๊ะปกติ EM 100ตัวนี้มันมีเทอร์โบด้วยใช่ไหม หรือว่าเขาแปลงใส่ เครื่องตัวนี้ปกติมันมีเทอร์โบหรือเปล่าผมถามหน่อยทุกคน หรือว่าเขาแปลงใส่ เดี๋ยวขึ้นไปอ่านโค้ดเครื่องว่า โอ้คล้ายๆ P11 นะ
บัวไลเนี่ย ขวาเขาไปใส่ไปบุง ผู้รับปากกันไปแล้วว่าเนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้ดูไม่เป็นเลยครับตัวนี้142635อะไรเนี่ย EM 100ครับ เครื่องยังเดิมๆสวยๆอยู่เลย6สูบ นะครับ โอ้ยเครื่องตัวนี้ กับหัวกับอะไรที่สวย ใครเป็นเจ้าของรถคันนี้ถ้าดูรีวิวนี้อยู่ บอกผมด้วยว่าซื้อมาเท่าไหร่ทำไมซื้อได้ดีแท้นี่ เป็นแต่เสียงเครื่องดังกระหึ่มดีสิ ห้ามเหยียบ สุดยอดเลย คนที่ผมว่ารถคันนี้อยู่แถวภาคกลางนะภาคกลางแน่นอน อยู่ภาคกลางนะรถคันนี้นะ ถังน้ำมันเลดครับ ถังน้ำมันเลดลังเครื่องมือเลด เดี๋ยวจะเพิ่งโทรครับให้ผมรีวิวก่อนด้วยทุกคน นะครับ โอ้รักษารถดีเถอะวะดู ดู รักษารถดีมากเลยอะ รถรุ่นนี้มันนานแล้วนะ ยกหัวด้วยไฟฟ้านะครับ ไฮดรอลิกไฟฟ้า ฝากองเป็นเลสชุบ แต่ล้อไม่ชุบนะ
เขาเห็นกูตลอดปัญหาเขา
ยางเรเดียน 11R แหนบ
กูนี่นะพี่กู
แหนบ ตัวนี้ช่วยในการรับแรงเวลาใส่ดิน แต่เวลารถเบานี่ มันก็จะไม่ได้โดนตัวนี้เวลาใส่ดินนี่โดน ก็คือว่ามีแหนบตัวนี้ช่วยอีกแรงหนึ่ง ภาคกลางนี่จะชอบทำรถประมาณนี้แหละ แต่ป้ายทะเบียนอ่ะ101ครับ โอ้ซียังดำปิดอยู่เลย รักษารถสวยมากเลยครับ หรือว่าเขามาได้เมียทางนี้ ดูข้างหัว สปีด โปสปีด สปีดยังอ่านวางไหนสาวหมู ฮะ โปสปีด โปสปีดอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกต้องขออภัยนะตัว A หรือเปล่าตัวนั้น ARD อันนี้มันเป็นเลสชุบหรือเปล่าน้อย เป็นคล้ายๆกับเป็นเลสอะเลสแหละครับเลสนี่เลสแผ่นเลสบางๆอะ เลสบางๆครับแปะเข้าไป ด้านหน้าเป็นกันชนโปรเฟีย นะครับกันชนโปรเฟีย ทอเจริญผล ทรงพระเจริญ เนี่ยป้ายทะเบียนเพิ่งโอนนะนี่นะ ใหม่ๆอยู่เลยนี่ รถทีมไหนครับนี่ ST การยาง ยางถ่วงล้อ บายทิน ทบบัณฑิต เอ้าพี่เจอกันนิกาจ้าตัวนี่ แสดงว่าแกเคยไปถ่าย รถเก่าแล้วไง รถใหม่ผ่อนหมดยัง นี่เจ็บจริงคำนี้ เป็นหน้าเงาครับหน้าเลดชุบนะครับโอ้โหแต่งรถได้ดีมากเนี่ยซูโม่ นะครับ ซูโม่ FM 227โอ้โหเบ้าไฟตาก็เป็นเลดครับ สวยเถอะวะ โอ้แต่งรถได้ดูดีนะหลังคาด้านบนสีดำ ไฟ LED อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูช่วงล่างโอ้โห ฝั่งนี้ เอ๊ะเหมือนเทอร์โบแปลงหรือเปล่า คันนี้เหมือนแปลงเทอร์โบนะ แสดงว่ารถคันนี้แปลงเทอร์โบหรือเปล่าครับ EM 100ส่วนมากมันจะไม่มีเทอร์โบเดี๋ยวผมเห็น นี่แปลงเทอร์โบแน่นอนนั่นนี่นะ แปลงเขา ปกติมันน่าจะลงจากตรงนี้มาเป็นท่อไอเสียลงไปแล้วนะครับ อันนี้เรามาเขาน่าจะมาทำแท่นแป้นตัวนี้แล้วก็ใส่ เขาเรียกว่า แขวนเทอร์โบ ใส่เทอร์โบอินเตอร์ครับเพิ่มอีก50แรงม้าครับ เขาบอกว่า เทอร์โบ25ป่ะอินเตอร์25นี่ใช่เรื่องจริงไหม ดูพวกแป๊บนะ แป๊บ ดูกิฟรัดสายโอ้โหแสดงว่าเป็นคนที่รักรถมากนะครับคนนี้นะก่อนที่เขาจะขายมาเนี่ย เขาต้องเป็นคนที่เอาใจใส่เรื่องรถมากเลย ดูพวกแป๊บ เป็นเลดเดินเลดเดินอะไรหมดเลยครับแป๊บน้ำ แป๊บเทอร์โบ เดินแม้กระทั่งข้างล่างครับ แล้วก็ แป๊บลม พี่เล็กบางแพหรือเปล่าเนี่ย ก็ถัง เฮ้ย ช่างออดระยอง หนองบอน รถระยองครับ หรือว่าสติกเกอร์มาติดเนี่ย อ๋อเขาทำรถทำไมเขาใส่รายละเอียดมากมายขนาดนี้อันนี้คือ แผ่นกันความร้อนนั่นนี่หม้อพักมันอยู่ตรงนี้ มีแผ่นกันความร้อน เพื่อที่จะให้ความร้อนไม่ขึ้นมาโดนไอ้เจ้านี่กับถังลม แม่ซื้อรถ คือซื้อได้ถูกคันแต่ว่า รถคันนี้ มันจะปู้เลยนะ ผมว่าเนี่ย ไอเสียตัวเอสแล้วมาเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้มั่งมีแต่อยากมีมั่ง รถซิ่งวิ่งสร้างตัว เบรกชุดนี้ก็หลายตังค์ครับน่าจะไม่ใช่พี่เล็กบางแพ น่าจะเป็นคนละสำนัก น่าจะเป็นช่างออดนี่แหละผมว่าน่าจะเป็นช่างออดนี่แหละเป็นคนไล่ระบบเนี่ย ถ้าใครรู้บอกผมด้วย เนี่ยชุดลมถังเนี่ย ทำไม่แพ้พี่เล็กบางแพเลย สวยเหมือนกัน ถัง มีเนียมขัดเลดขัดเงา นะครับมีเนียมขัดเงา ผมเชื่อว่ารถคันเนี้ย แค่เอาหัวซีรีส์700มาใส่นี่ เป็นซีรีส์700เลยนะ กระบะนี่เป็น3 มิตรแล้วอ่ะ กระบะเดี๋ยวเพิ่งให้ดู ช่วงล่างก่อน ช่วงล่างครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะอย่าว่าผมนะZM ใช่ไหม เอ๊ะมันมี ZM กับ ZF เนี่ย เดี๋ยวนะผมก็ไม่ใช่เซียน10 ล้อเท่าไหร่นะ ZF นี่เป็น Isuzu ZM นี่เป็น ฮีโน่หรือเปล่า น้าไหม ช่วงล่าง ZM นี่ของฮีโน่ดิเนาะ คือ ZF ทำไม ต้องฝ่าออกตัวก่อนเล่นจัดแต่ก็เขาเอินเสื้อเผา ZM กับ ZF นี่อันนี้เป็นของอีซู ZF เด้ เห็นปะ ว่าถามสร้างได้ไหมสร้างกักไว้ได้ไหมผมก็ ตอนผมไปซื้อเสื้อเผาอ่ะมีเขาก็บอกอยู่แต่ผมลืมไงตอนรีวิวจะเป็นอย่างนี้แหละ คือเราอย่าออกฉลาด การรีวิวรถ ถ้าเราออกฉลาดปุ๊บเนี่ยมันจะมี ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เข้ามาทันที ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์หม่อมหลวงคุณหญิงคนชัย มันจะมีแบบนี้ครับผมก็เลยต้องกักเอาไว้ ต้องออกแบบแนวแบบคำถามเอาไว้เลย นะครับดูรักษาแบบอย่างดีอ่ะ พูดแหนบเยอะมากครับ ผมว่า รถคันนี้ น่าจะมีหลัก7อ่ะ7 ถึง 8ให้ผมตีราคานะผมเห็นด้วยตาเนี่ย น่าจะมี7 ถึง 8นะครับรถคันนี้ ถ้าผมตีถูกเกินไปต้องขออภัยนะครับเจ้าของรถ กระบะ3 มิตรนะครับ เป็นมีสัญลักษณ์3 มิตรด้วยนะไม่ใช่ว่าทรง3 มิตรเฉยๆเป็น3 มิตรเลยนี่ครับ3 มิตร ก็ทาสีใหม่ครับก็น่าจะเป็นกระบะ แต่รักษารถได้อยู่ได้ดีอยู่ แม่นบ่สร้างหมู พี่โน่เขาเอิ้น ZM เด้ แม่นบ่เสือเผา ZM บ่
จังไหนบ่ค่อยนั่นไหม
ฮะ
บ่ค่อยรู้
เจ้ <laughs> มันก็เป็นน็อตแบบนี้วะ นี่ไหมล้อนี่ไหม เขาเปลี่ยนหลักไหมเด้
กินหลังไม่เนี่ย
ฮะเขาเปลี่ยนหลักเป็นแบบหลักรถน็อต10น็อตเด้เนาะ เปลี่ยนหลักใหม่แน่นอนหลักพวกเนี้ย มัน
ตัวข้างหน้ายังเป็นธรรมดา
สิอยู่กับท่าเขาไปสองอันแล้วยังยิงทีเดียวมันบ่หลักพวกเนี้ย
แต่ว่ามีแต่หัวหลากนะใส่
ปกติบ่หลักพวกนี้สมัยที่เป็น10น็อต อันนี้มันเป็น8น็อตไหม เขาเปลี่ยนหลักมาหรือเปล่า ใครมีความรู้บอกผมด้วยนะ ผมเห็นมันสวยก็เลยรีวิวให้ดูไม่มีความรู้หรอก10 ล้อ แต่เห็นมันสวยครับสวยดี เพลาใหญ่นะเพลาใหญ่มากเลย ไม่รู้ว่าเพลาอะไรหรือใหญ่ดูดิ โอเคครับผม เห็นว่ามันสวยก็เลยให้ดูครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอา เขาเอาหัวมาเปลี่ยนแต่คันนี้ดิ โดดบ้านมา ซื้อหัวมาเปลี่ยนใหม่หัวเจ้าหลง หลงหัวปลาดุกเลยนะ หลงตอนเดียว เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ